ท่านพระครูสุนทรสุวรรณกิจหรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงปู่ดีเจ้าอาวาสวัดพระรูปตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มีชื่อเดิมว่าดีศรีขำสุข เกิดเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ปีชวด ที่บ้านคันลำตำบลดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โยมบิดาชื่อปั้น โยมมารดาชื่อรุ่นศรีขำสุข มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันห้าคนคือพระอาจารย์เพื่อนปุตสชิโน บวชไม่สึกจนมรณภาพที่วัดพระรูป นางผันศรีขำสุขถึงแก่กรรมแล้ว นายหยวกศรีขำสุขก็ถึงแก่กรรมแล้ว นางแววศรีขำสุขและตัวท่านซึ่งเป็นบุตรคนสุดท้อง เมื่อพี่ชายคนโตของท่านคือพระอาจารย์เพื่อนปุตสชิโน อุปสมบทจำพรรษาอยู่ที่วัดพระรูปเป็นตอนที่ท่านยังเด็ก ได้ติดตามพระพี่ชายไปอยู่ที่วัดพระรูปเพื่อเรียนหนังสือ ซึ่งท่านเรียนทั้งภาษาขอมกับพระอาจารย์คงที่วัดชัยนาวาสและภาษาไทยกับพระอาจารย์ช้าง อดีตเจ้าอาวาสวัดพระรูป จนกระทั่งพ้นเกณฑ์ไล่ทหารขณะนั้นท่านมีอายุ ยี่สิบสาม ปี จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุทดแทนพระคุณโยมบิดามารดาที่วัดชัยนาวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีท่านพระครูสมณการพิสิทธิ์หรือหลวงพ่อท้วมเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูถาวรสุวรรณคุณหรือหลวงพ่อคำถาวโรเจ้าอาวาสวัดพระรูปเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์บุญวัดชัยนาวาสเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้วได้มาจำพรรษาที่วัดพระรูป เพราะท่านสมัครใจบวชจึงประพฤติปฏิบัติในสมณเพศอย่างเคร่งครัด ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างจริงจัง จึงปรากฏว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านก็สามารถสอบได้นักธรรมตรี จึงทำให้ท่านยิ่งมีความวิริยะอุตสาหะต่อการศึกษาเล่าเรียน อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรูป ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ท่านก็ได้รับสถาปนาเป็นพระธรรมธร ฐานานุกรมในตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี พระราชสุพรรณาภรณ์ ปัจจุบันเป็นพระเทพวุฒาจารย์วัดสุวรรณภูมิ ล่วงมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสิบสาม ท่านก็ได้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดพระรูป ต่อมาเมื่อวันหนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดพระรูป ตอนที่หลวงปู่ดีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ และจำพรรษาอยู่ที่วัดพระรูปใหม่ๆนั้น วัดพระรูปกำลังตกต่ำอย่างมาก ตกต่ำถึงขนาดชาวบ้านไม่ยอมใส่บาตรพระวัดนี้ เพราะพระไม่เป็นพระ ย่อนยานพระธรรมวินัย เช่นฉันข้าวเย็น ดื่มเหล้า ทะเลาะวิวาทกัน มีแต่ความประพฤติในทางเสื่อมเสีย ทำให้วัดที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาในอดีตต้องตกต่ำเศร้าหมอง เมื่อหลวงปู่ดีเห็นดังนั้นแล้ว ท่านจึงตัดสินใจไม่ลาสิกขาบท ตั้งใจแน่วแน่จะลบภาพพจน์ที่ไม่ดีของวัดพระรูปให้ได้ แม้ท่านจะทราบดีว่าเป็นการกระทำที่ยากลำบาก ต้องเผชิญกับอุปสรรครอบด้าน แต่ท่านก็จะทำ โดยร่วมมือกับพระพี่ชาย คือพระอาจารย์เพื่อนปุษชิโน ดึงชาวบ้านหันมาทำบุญกับวัดพระรูปตามเดิม พระอาจารย์เพื่อนก็ร่วมมือกับท่านเต็มที่ ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นการสร้างศรัทธา ซึ่งก็ได้ผลในเวลาต่อมา ส่วนตัวหลวงปู่ดี ท่านหันไปทางบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรม เช่นกุฏิพระ ศาลาวัด เพราะท่านมีฝีมือทางช่าง ซึ่งก็ไม่ได้ร่ำเรียนมา อาศัยความสนใจจากช่างฝีมืออาชีพ อย่างที่เรียกว่าเรียนพักลักจำนั่นแหละ เมื่อท่านเอาจริงเอาจัง ชาวบ้านมองเห็นมีพระดีเกิดขึ้น ก็ลบภาพพจน์มัวหมองลงไปได้ตามลำดับ ประกอบกับพระไม่ดีเกิดความละอายใจ เลิกประพฤติปฏิบัติในทางเสื่อมเสีย
หลวงพ่อดีจัตตมโรนี่ ท่านเป็นพระที่มีเมตตาธรรมสูง แล้วก็มีอุเบกขาความวางเฉย พูดน้อย แต่ทำมาก แล้วก็ท่านเป็นผู้เสมอต้นเสมอปลาย สมชื่อว่าเป็นหลวงพ่อดี ไม่เลือกขี้รักไม่มักขี้ชังไม่ว่าบันเหนือบันใต้บันไกลบันไกลไม่ว่าคนยากคนจน คนมั่งคนมี เสมอกันหมด
หลวงปู่ดีหรือท่านพระครูสุนทรสุวรรณกิจ เจ้าอาวาสวัดพระรูปองค์ปัจจุบัน ท่านสามารถดึงศรัทธาชาวบ้านกลับคืนมาได้ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ ไม่หวั่นไหวย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆโดยท่านยึดถือการประพฤติปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง เพราะกว่าพระพุทธองค์จะตรัสรู้ได้นั้น ต้องผจญกับมารที่มาก่อกวนทุกรูปแบบ นับประสาอะไรกับลูกพระตถาคต จะไม่มีมารผจญ ปรากฏท่านต่อสู้กับอุปสรรคนานาประการถึง สี่สิบสี่ ปี งานทางด้านบูรณปฏิสังขรณ์ของหลวงปู่ดีเริ่มจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บูรณะหมู่กุฏิสงฆ์ซึ่งเป็นของเก่าชำรุดทรุดโทรมมากใช้เวลาถึง สี่ ปีจึงสำเร็จ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านสร้างศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง มีความยาว สิบหก วาสองศอก กว้าง สี่ วา สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ท่านสร้างหอสวดมนต์หนึ่งหลัง มีความยาว สิบ วาสองศอก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ท่านสร้างพระอุโบสถหนึ่งหลัง มีความยาว ยี่สิบสาม เมตร สี่สิบแปด เซน กว้าง แปด เมตร สิบสอง เซน แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และในปีเดียวกัน ท่านได้สร้างวิหารพระพุทธไสยาสน์ตัววิหารยาว สิบหก เมตร สามสิบสอง เซน กว้าง เก้า เมตร ใช้สกุลช่างสุพรรณภูมิ สวยงามวิจิตรมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สร้างเขื่อนกั้นดินหน้าวัดริมแม่น้ำ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถมดินที่ลุ่มและสร้างกุฏิพระใหม่สองชั้น ครึ่งตึกครึ่งไม้สองหลัง ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้สร้างเมรุเผาศพทางด้านทิศตะวันตกของวัด เป็นอาคารขนาดใหญ่ได้มาตรฐาน ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ย้ายกุฏิเก่าจากฟากตะวันออกถนน หรือริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณ มารวมกันเป็นหมู่ในสถานที่ใหม่อีกเจ็ดหลัง และย้ายหอสวดมนต์มาสร้างใหม่อีกหนึ่งหลัง เป็นอาคารใหญ่ยาวประมาณ สิบหก เมตร กว้าง สิบ เมตร สองชั้น ครึ่งตึกครึ่งไม้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สร้างกำแพงรั้วก่ออิฐถือปูนรอบวัด มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่เศษ เป็นการตัดปัญหาสิ่งที่มารบกวนวัดได้มาก และดูเป็นระเบียบสวยงาม และในปีเดียวกัน ได้เทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณสนาม หมู่กุฏิทั้งหมด ถนนทางเดิน และลานหน้าเมรุเผาศพ เพื่อให้บริเวณวัดดูสะอาดตา ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงปู่ดี สั่งให้จัดการรื้อถอนย้ายศาลาการเปรียญไปอยู่ทางด้านตะวันตกของถนนขุนช้าง เพื่อความสะดวกแก่พุทธบริษัทที่มาทำบุญ มีขนาดใหญ่มาก ยาว สิบหก วาสองศอก กว้าง เก้า วา ไม่รวมถึงระเบียง ใช้เสาซุงแต่ละต้นคนแทบโอบไม่รอบ ท่านสั่งซื้อและคัดเลือกเองจากจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดนครสวรรค์รวม สี่สิบห้า ต้น เป็นไม้แดงสามต้น ไม้แต้สองต้น นอกนั้นเป็นไม้สัก พื้นศาลาและเครื่องบนหลังคาเป็นไม้สักล้วน และยังเหลือไม้สร้างหอสวดมนต์อีกหนึ่งหลัง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านได้เริ่มสร้างหอฉันเรียงต่อจากหอสวดมนต์ ครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้น ยาว สิบหก เมตร กว้าง สิบ เมตร จึงทำให้เป็นอาคารยาวต่อกัน รวมความยาว สามสิบสอง เมตร ชั้นบนจัดเป็นหอพิพิธภัณฑ์ ชั้นล่างเป็นหอฉัน ปูพื้นด้วยหินอ่อน นอกจากสิ่งก่อสร้างถาวรที่หลวงปู่ดีสร้างให้กับวัดพระรูปแล้ว ท่านยังมีโครงการสร้างรากฐานให้กับวัดอีก สามสี่ อย่าง คือสร้างอาคารพาณิชย์ในที่ดินว่างเปล่าริมแม่น้ำสุพรรณ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ โดยเก็บค่าเช่าประจำเดือน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายทางวัด เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าภัตตาหาร ค่าซ่อมแซมบำรุงเสนาสนะและอื่นๆ รวมไปถึงการบูรณะโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เป็นการอนุรักษ์ของดีมีคุณค่าอเนกอนันต์ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา โครงการขุดสระน้ำสร้างศาลากลางน้ำ
เช้าท่านตื่นมานี่ท่านจะเที่ยวเดินตรวจ ตามกุฏิ ว่าเด็กคนไหน ตื่นหรือยัง ไปบิณฑบาตกับพระหรือยัง พระองค์ไหนป่วยหรือเปล่าท่านก็จะเดินตรวจดูหมด แล้วพอท่านก็เดินดูถ้า วัดกำลังเออโบสถ์กำลัง บูรณะนี้เช้าๆท่านก็จะเดินดูกระเบื้องดูหลังคาโบสถ์ ว่าเขาเลือกันไปถึงไหนทำกันไปถึงไหนช่างจะต้องการ โบสถ์เมื่อไหร่ ทำกันไปถึงไหนแล้ว ท่านก็จะ ถ้าท่านไม่ไม่ป่วย ท่านจะต้องเดินเป็นประจำ เดินเป็นประจำ ถ้าวันไหนท่าน เดินไม่ไหวนั่นแหละท่านก็แสดงว่าไม่สบาย
หลวงปู่ดี ท่านเอาใจดูหูใส่สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัด ไม่ให้ชำรุดทรุดโทรม และไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ ท่านจะต้องควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด ทำให้ช่างไม่กล้าทำงานแบบสุกเอาเผากินหรือขอไปที เพราะท่านเป็นช่าง รู้อะไรผิดอะไรถูก มีครั้งหนึ่งศาลาการเปรียญรั่วแก้ไม่ตก ท่านปีนป่ายขึ้นไปดูเองทั้งๆ ทที่ตอนนั้นท่านมีอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้ว พอรู้จุดท่านก็สั่งให้ซ่อมแซมทันที
ตนาหลวงพ่อ ให้เล่าความเป็นมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อบรรพชาครับนิมนต์ครับ
บรรพชานี่ก็บรรพชาที่วัฒนา อุปสมบทที่วัฒนาแล้วก็มาอยู่ที่นี่เป็นเด็กวัดก็อยู่ที่นี่ ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็อยู่เรื่อยมา แล้วมาเริ่มทำงานวัด <coughs> บูรณะวัดที่นี่เป็นป่า ก็ทำอยู่หน้าวัด สองพันห้าร้อยยี่สิบก็ย้ายวัดมาอยู่ที่นี่ ก็ทำเรื่อยๆมา มาทำโบสถ์สุดแปด สองพันห้าร้อยแปด ทำวิหารก็สองพันห้าร้อยสิบสาม ทำคืนหน้าวัดก็สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบก็ย้ายวัดมาที่นี่ จากที่ท่านะ ก็ทำเรื่อยๆมาทั้งปัจจุบันนี้ สร้างหอสมุดเมื่อสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยแปดก็มาสร้างโบสถ์ สองพันห้าร้อยสิบสามก็ผูกพัทธสีมา ตั้งแต่อุปสมบทมาก็ จะช่วยเหลือเด็กมาตลอดเด็กนักศึกษาเรียนบ้างอะไรบ้างที่เขามาอยู่ที่นี่ก็ช่วยเหลือเขาไป ให้เขาสำเร็จไป ตั้งแต่บวชมาหกสิบเอ็ดปีนี้ก็อยู่กับเด็กมาตลอด ที่เขามาอยู่ที่นี่กี่พันคนไม่ นับไม่ได้เหมือนกัน
ผมเองก็อยู่ ที่ตรงนี้นานแล้วก็เห็นท่านก็ สร้างอะไรดีๆมาผมรู้สึกว่ามีความปลื้มใจ ว่าท่านเนี่ย มีบุญบารมีที่มีโอกาส ได้สร้างความเจริญที่เข้าที่เราเห็นนี้ ได้ขนาดนี้ ผมรู้สึกว่า ภาคภูมิใจมากว่าท่านนี้ มีความสามารถ แล้วก็มีบุญบารมีสูง แล้วท่านก็เป็น พระที่มีความเมตตา สูง แล้วก็ ท่านก็ มีได้เงินมาก็รู้สึกว่า จะมาสร้างหมด นะฮะสร้าง สิ่งต่างๆที่เราเห็นค่ามูลค่าแล้ว ก็รู้สึกว่าจะเป็นหลายสิบล้าน ก็เห็นเห็นอยู่นี่ผมก็ภาคภูมิใจผมก็คิด ในใจว่าผมมีความเคารพ และนับถือท่านมาก
ในงานฉลองอายุครบ แปดสิบ ปีของหลวงปู่ดี มีผู้มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญบริจาคทรัพย์เป็นเจ้าภาพร่วม แต่หลวงปู่ปฏิเสธเพราะไม่อยากรบกวน ไม่มีการเรี่ยไร งานนี้บรรดาศิษย์ทั้งหลายของหลวงปู่ จึงได้ร่วมกันจัดขึ้น โดยยึดหลักธรรมะของหลวงปู่ที่ว่า อย่าให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยการเรี่ยไร
อบายมุขสี่เราจะไปปฏิบัติ อยู่ในศีลห้า เราก็พิจารณาตัวเอง เพื่อปิโชมนุสสปฏิลาโภการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นแสนยาก เพราะต้องสมบูรณ์ด้วยมนุษยธรรม แม้ผู้ที่เกิดมาเล็ดลอดปลอดภัยจากพรานบรรดารักษาตนจนตลอดอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ ก็หาได้ยาก สมดังพระผู้มีพระภาคตรัสว่ากิจฉังมัจจารชีวิตัง ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ยาก แม้มีคุณสมบัติดังกล่าวแล้ว หากเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิมองไม่เห็นบุญเห็นบาปมากไปด้วยกิเลส ไม่สนใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากจากผลประโยชน์ที่คุณได้ผลถึงก็มีจำนวนมาก สมดังพระผู้มีพระภาคตรัสว่ากิจฉังสัทธรรมสวนัง การตรัสตรัสฟังคำสั่งสอนของพระ สัตตบุรุษนั้นก็ทำได้ยาก บางคนเกิดมาเป็นมนุษย์บุรุษเพศ พบพระพุทธศาสนาแล้วแต่ไม่ยอมเข้าใกล้พระศาสนา ละเลยเพิกเฉยต่อคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ปล่อยโอกาสให้ผ่านพ้นไปอย่างน่าเสียดาย เพราะพระเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ที่จะอุบัติบังเกิดในโลกนั้น จะได้ สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้านั้นแสนยาก นับเป็นกับเป็นกับจึงบังเกิดขึ้น จึงชื่อว่าบุคคลที่หาได้ยาก สมดังพระผู้มีพระภาคตรัสว่ากิจโฉพุทธานานุปาโท การเกิดของพระพุทธเจ้านั้นยากดังนี้ เพราะฉะนั้นบุคคลเราทุกคน ต้องสร้างตัว ทำตัว สิ่งที่เป็นอบายมุขเราก็พยายามหลีกเลี่ยง อยู่ในศีลห้า เราก็จะมีความสุข